เอาละทุกคนวันนี้เรามาอยู่ในแมปตีหมอน
ฮะตีหมอนงั้นเหรอ
ใช่แล้วนี่คือสงครามหมอน
สงครามหมอนโอ้โหพี่ฝนชอบมากเลยไหนไหนไหนหมอนอยู่ตรงไหนอ่ะ
นี่มารับหมอนฟรีก่อนคนละใบพี่ฝนหมอน
อ๋อนี่ไง
เออหมอนเริ่มต้นสีขาวมาเร็วเข้า
โอ้สุดยอดเลยนี่เขาให้เราฟรีๆเลยงั้นเหรอ
ใช่แล้วใบแรกได้ฟรี
โอ้อย่างนี้มันแน่นอน
โอ้ โอ้โหนี่อะไรกันเนี่ยตีกันเละเทะเลยมา
อันนี้สงครามแห่งหมอน
ดูเพื่อนดูเพื่อนโอ้โหเพื่อนมีหมอนเรืองแสงนี่อื้ออื้ออื้อหือโดนแล้วโดนแล้ว
อือหืออือหือโอ้โห โอ้โห
โดนแล้วโดนแล้วโดนแล้ว
โอ้มีหลายแบบเลยเพื่อนไปเอามาจากไหนอ่ะ
อืมน่าจะต้องเก็บเก็บจำนวนการตีหมอนเนี่ยเสร็จแล้วเอาไปแลกพี่ฝน
อือหือ อือหือเมื่อกี้พี่ฝนกระเด็นไปไกลเลย
เมื่อกี้พี่เอกเห็นอะไรด้วยอ่ะ
อะไรเหรอ
เหมือนจะเป็นลูกรักบี้
เออเห็นเหมือนกันเลยแสดงว่าโอ้โหโอ้โห
เฮ้ย เมื่อกี้เพื่อนทำ <laughs> โอ้
แสดงว่าจะต้องเก็บของหลายครั้งเก็บการตีแล้วก็ไปอัปเดตซื้อมาใหม่งั้นเหรอ
แสดงว่าเมื่อกี้ที่หล่นลงมานั่นน่ะจะต้องเป็นหมอนเรืองแสงแน่นอน
โอ้ยสุดยอดไปเลยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนอือหือโอ้โหเดี๋ยวมาใหม่นะ
ได้ได้เดี๋ยวพี่เอกจัดการตรงนี้ก่อนนี่นี่นี่ไปไหนไปไหนคุณกวาง
อื
อ้าวโทษ
ม
I'm sorry
<laughs> โอ้โห
ฮึฮึฮึมาเลยมาเลย
ลงไปนอนเลยอ่ะ
ตอนนี้พี่เอกได้สิบสี่หมอนแล้วมามาให้จัดการซะดีๆ
สิบสี่แล้วเหรอ
สิบแปดหมอนแล้วพี่ฝน
โอ้ทำไมเร็วจังเลยอ่ะ
ก็ไม่รู้อยู่ดีมีคนมาวนๆตรงที่พี่เอกกำลังตีพอดี
โอ้ยสุดยอดเออ
เฮ้ย
โอ้โหกระเด็นไปไกล
เมื่อกี้อะไรอะ
ตกใจหมดเลย
เหมือนโดนพลังอะไรบางอย่างพี่ฝน
<laughs> โดนพลังอะไรงั้นเหรอ
ไม่รู้เหมือนกันนี่นี่นี่มาดูนี่อันเนี้ยตีได้สิบห้านี่ตีได้ยี่สิบ
โอ้โหเดี๋ยวก่อนนะมีอัปเดตมาใหม่หรือว่าเราจะสามารถใช้อันนี้ไปตีเพื่อนได้เหรอ
เราจะต้องทำการตีไปจนได้ครบสามสิบถึงจะมาขอเปลี่ยนเป็นอันนี้ได้อันนี้ coming soon รอคราวหน้าไปเร็ว มายังอะ
นี่ไงกำลังมา
นี่อะไรอะ เป็นท่ออะไรบางอย่างเฮ้ย
ฮะเก็บได้ด้วยเหรอ
เอ้า ไม่ใช่พี่เอกไปโผล่ที่ไหนก็ไม่รู้ อ๋อ Among Us ไง Among Us
อ๋อเป็นจุดวาร์ปเหรอ
ใช่ <laughs> ลงท่อนี้โผล่ท่อนู้นอ๋อมันเป็นแบบนี้นี่เอง พี่ฝนอยู่ไหนอะ
อยู่นี่ไง
เจอแล้วนี่พี่เอกต้องรีบเก็บก่อน
ปึ้ ม อือหือกระเด็นกันไปเลย
ตอนนี้พี่เอกได้ยี่สิบแปดแล้วอุ้ยนูบนูบนูบ
ไหนไหนไหน
โอ้กองทัพนูบเข้ามาแล้ว
อืออือหือกองทัพมือโอ้โหเพียบเลย
ต้องจัดการต้องจัดการ <laughs> กระเด็นกันหัวที่หัวตำเลยพี่ฝนอุ้ย
โอ้โอ
โอ้โอ้โหโอ้ทำไมมันตีกันมั่วขนาดนี้เนี่ย
ย ฮะอือหือก็สงครามหมอนไง
สงครามหมอนคราง โถเอ้ย
ไปไหนแล้ว
เดี๋ยวพี่เอกกลับมาซื้อหมอนข้างก่อน
ไปเกิดใหม่แล้วเหรอ
ในที่สุดพี่เอกก็สามารถแลกหมอนข้างนูบสีเหลืองมาได้แล้ว
อ๋อได้อันใหม่แล้วเหรอ
เดี๋ยวพี่เอกจะตามไปหานะรอแป๊บหนึ่ง
พี่ฝนยังไม่ได้เลย
โอ้ยยังไม่ทันจะเปิดให้ดูเลยนี่นี่นี่เขาเป็นหน้านูบเทพอะล่ะนี่แน
ฮะเออเออ่เออเฮ้อโอ้โหหลบไม่ทัน
โอ้เพื่อนเขามีบาเรียเหรอ่
นี่แน
อ่ะพี่ฝนไปไหนแล้วอ่ะ
<laughs> นี่แน่
นี่ตีกันไปตีกันมาแต่ว่าไม่ต้องกลัวเจ็บทุกคนเพราะว่านี่คือหมอน
อือหื
อือหือตีซะขนไก่ร่วงมาจากหมอนเลย
อ โอ้เดี๋ยวก่อนนะ
หึ
ดูเหมือนว่าเพื่อนจะมีพลังเยอะกว่าเราอ่ะ
ใช่เพื่อนมีพลังเยอะกว่าเราเราจะมาตีกันเองครับนั่นอะไรอ่ะ
เขามีรถด้วย
แสดงว่ามีหมอนบางอันที่สามารถเสกรถออกมาอย่างนี้ได้ด้วยเหรอ
โอ้นี่ไงนี่ไงนั่งได้จริงด้วยทุกคน
อ๋อแต่เพื่อนไม่ยอมเพื่อนไม่ยอมเฮ้ยนี่ไงลูกรักบี้อีกแล้วใครใช้อ่ะ โอ้โหอย่างแรงอย่างแรงลูกรักบี้พี่ฝน
คนไหนใช้อ่ะ
หาไม่เจอเดี๋ยวหาก่อนเฮ้อเออเออโรบิน
อะไรเหรอ
โรบินกับแบทแมนเนี่ยเจอโรบิน
ฮะเดี๋ยวก่อนโอ้โหโรบินกระเด็นไปไกล
นี่ นี่โอ้โหโรบินเขามีหมอนอมองอัสอ่ะ
เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวไปหวนสู้กับโรบินแถวนี้ก่อนนะ
พี่เอกโดนโรบินตีแค่ทีเดียวพี่เอกปลิวไปเลย
ไปไหนแล้ว
มาดูว่าหมอนอันต่อไปราคาเท่าไหร่ตังยังไม่ถึงอ่ะแปดสิบแน่
มาช่วยหน่อยเร็วเข้า
กำลังไปหารอสักครู่ โอ้โห พวกนี้เขามีหมอนระดับสูงกันหมดแล้วนะ
ทางนี้พี่ฝนสู้กับโรบินหายไปไหนแล้ว
อยู่ไหนเราพี่ฝนอยู่ไหนนี่
โรบินน้อยใจหนีไปแล้ว
ตีคุณหมีก่อนนี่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 เออคนนี้เขามีรถพี่ฝน
นี่ไงโรบินมาแล้ว
โรบินนายหยุดเลยนะโรบิน
เมื่อกี้ตีเราปิวเลย
เฮ้ยเขา
นี่แน่
หูหมอนอมองอัดเขาแรงมากเลยนะพี่ฝน
นี่แน่
นี่นี่นี่โรบินโรบินเหรอโรบิน
โอ้ย นี่แน่
<laughs> หยุดเดี๋ยวนี้ เฮ้ยอะไรหล่นลงมา
มีกล่องอะไรบางอย่างร่วงลงมา
มีคนเสกกล่องลงมาได้ด้วยอะ
เสกกล่องอะไรเหรอ
น่าจะเป็นเขาเรียกว่าอะไรนะเป็น skill ของหมอนนะ
ฮะโอ้โหโอ้โหกระเด็นไปไกล
เพื่อนไปไหนกันหมดเลยอะ
เออ
เฮ้ยนี่นี่อะไรอะมนุษย์ถัง <laughs> เดี๋ยวขอจัดการหน่อย
พี่ฝนยังไม่ได้หมอนอันใหม่เลยอ่ะ
รู้สึกว่าหมอนอันอันเนี้ยจะตีช้าลงอ่ะพี่ฝน หมอนโอ้หมอนพี่เอกตีช้ามากเลยอ่ะ
เนี่ยพี่ฝนอันสีขาวเนี่ยตีเร็วที่สุดละ
เหรอแต่ว่ามีพลังโจมตีที่แรงกว่าของพี่ฝนอีกนะ
อันนี้ของพี่ฝนพลังน้อยแต่แบบว่าก็ไล่จัดการเพื่อนได้เหมือนกันนะ
แล้วเพื่อนไปไหนกันหมดแล้วเหลือกันสามคนนี่เหรอ อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยมาพร้อมรถเพื่อนมาพร้อมรถ
เพื่อนมีรถมีอุปกรณ์เสริม
เออแล้วรถก็ดีมากเลยนะพอลงมาปุ๊บหมุนติ้วติ้วติ้วเลยเนี่ยแล้วก็โดนเรากระเด็นเนี่ยดูดิ
ตึม มีโอ้โหโอ้โหคุณหมี
โรบินไปไหนแล้วอ่ะ
คุณหมีแพนด้าโอ้โหคุณหมีแพนด้าร้ายกาจ
โอ้โห หมีแพนด้านี่เก่งนะเนี่ยไม่ธรรมดา
เฮ้ยเมื่อกี้เขาหายตัว
เขาหายไปอยู่ตรงนั้นได้ไงอ่ะ
โอ้
เออเดี๋ยวก่อนนี่นี่ขอจัดการหน่อยคุณหมีแพนด้านี่
เขาเป็นนินจาหรือเปล่า
พี่เอกได้เจ็ดสิบเอ็ดแล้วนะพี่ฝนนะเจ็ดสิบเอ็ดแล้วแล้ว
เจ็ดแล้วเหรอ อ๋อจะไปซื้ออันใหม่แล้วใช่เปล่า
อยากได้อันใหม่อยู่เหมือนกันนะนะ ทางนี้เขาทำอะไรกันอยู่อ่ะ เขารวมตัวกันทำอะไรบางอย่างพี่ฝน
เขากำลังจะสู้กันหรือเปล่า
ไม่รู้เหมือนกันนี่นี่นี่พอพี่เอกมาเขาเขาหยิบหมอนนะอ้ออ้าวเดินหล่นลงไปเองเฉยเลย
โอ้โห แสดงว่าเขาจะต้องรวมตัวกันแน่นอน
อืมมีเจ็ดสิบเอ็ดยังไม่พอหลบหน่อยหลบหน่อยอย่าเกะกะเพื่อนนี่เราต้องรีบไปเก็บแปดสิบพี่ฝนมาเร็ว นี่อะไรอ่ะ ทำไมคนนี้เขามีรูปหัวใจอยู่บนหัวด้วยอ่ะ
หรือว่าเขาจะได้คุณหมอนได้หมอนมาใหม่เป็นรูปหัวใจหรือเปล่า
น่าจะเป็นไปได้ แล้วหมอนสีม่วงกับสีเหลืองนี่คืออะไรเนี่ย มีหลายคนเลยนะที่มีหมอนแบบเนี้ย หยุดเดี๋ยวนี้ ฉันจะเก็บตังค์ของนาย
อึบอือหือโดนอือหือ
ได้เจ็ดสิบหกทีแล้วพี่ฝน
เจ็ดสิบหกแล้วเหรอ
นั่นอะไรอ่ะ นั่นอะไร
อะไรเจออะไร
นี่คือใคร ปลาหมึก
โอ้โห
อือหือ
มีกล่องอะไรบางอย่างหล่นลงมา
เฮ้ย แล้วเขาเก็บของในกล่อง แล้วเขาก็เขาใช้ทำอะไรเนี่ยฮะ
ของ ของของเขาหรือเปล่า
นี่เป็น นี่ จี เอ็ม เหรอเนี่ย
หมอนปริศนา
นี่เป็น game master หรือเปล่าพี่ฝน ดูเขาเหมือนจะเก่งผิดปกติ โห ลงมา warp ใส่พวกเราอย่างเดียว แถมมีกล่องปริศนาด้วย
ได้กล่องมาหรือเปล่า
อ้าว แย่แล้วหน้าหาย
ฮะหน้าพี่เอกหายไปเหรอ
<laughs> หายหน้าล่องหนไปแล้วเหลือแต่ผม
เฮ้ยแขนพี่ฝนกลายเป็นสีอะไรก็ไม่รู้
เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวพี่เอกจัดการคนนี้ก่อน เฮ้ย พี่เอกว่าคนนี้เขาต้องเป็น จี เอ็ม แน่เลย เป็น game master อะ เฮ้ย โอ้โห ไม่มีใครทำอะไรเขาได้เลยพี่ฝน
เดี๋ยวพี่ฝนไปช่วย
จริงเปล่า
ใช่เลยใช่เลยเดี๋ยวเดี๋ยวไปช่วยนี
หยุดเดี๋ยวนี้เล่ยคุณปลาหมึก
นี่หน้าพี่ฝนเหลืองไปแล้ว
หน้าเหลืองอะเหรอ
ใช่แล้วหน้าเหลืองไปแล้วทุกคน
โอ้โห คุณปลาหมึกคนนี้ อือหือ โอ้โห
เป็นไงมั่ง
เกือบไปไม่มีต้นไม้นี่เรียบร้อยไปแล้ว นี่ โอ้โหเขาเขาตามเล่นงานพี่เอกอยู่
โอ้โห
อื้อหือมา
นี่พี่ฝนช่วยนี่
มา นี่หยุดเดี๋ยวนี้เลยคุณปลาหมึก ฮือ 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 ฮือ
เป็นไงมั่ง
ฮือ ได้แปดสิบเจ็ดแล้ว แต่ยังไม่ยอมไป
เดี๋ยวพี่ฝนช่วยนี่แน่นี่แน่
ดูดิ หน้าใสเลย <laughs> หน้าใสไร้สิว
โอ้โหกระเด็น
อ๋อ โอ้โห อีกนิดเดียว เฮ้ย อะไรอ่ะ
มีกล่องร่วงลงมา
อ้าว โรบิน โรบินไปเก็บแล้ว โรบินก็โดนแบบ ฟรีดไปเลยอ่ะ
อ๋อแสดงว่ากล่องปริศนานั่นจะต้องเอาไว้ใช้จัดการพวกเราแน่นอน
ใช่แล้วพี่ฝน เดี๋ยวก่อนนะ เมื่อกี้พี่เอกเห็นหัวใครเดินอย่างเดียว มีตัวอะไรแปลกๆด้วยอ่ะ เห็นเปล่า
เห็นอยู่เมื่อกี้นี้หายไปไหนแล้ว
ไม่รู้เหมือนกัน โอ้โห ปลาหมึกนั่นเล่นงานคนในเซิร์ฟไปเยอะเลยอ่ะ
โอ้โหนี่นี่นี่
ไม่ได้การละ เดี๋ยวเราจะต้องช่วยกัน
ซื้อของใหม่ได้ยังอ่ะ
เอ้ย เดี๋ยว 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 อย่า อย่า กำลังจะไปเดี๋ยวก่อน
เนี่ยดูแขนพี่ฝนกลายเป็นอะไรก็ไม่รู้นี่นี่
เออ เป็นไม้ไปแล้ว
นี่ไงเห็นเปล่า
แขนพี่ฝนเป็นไม้
โอ้เนี่ยดูสิแล้วจะกลับคืนยังไงอ่ะ
เออ เราจะต้องกลับไปซื้อของแล้วกลับมาใหม่หรือเปล่า
ฮะต้องไปซื้อแล้วกลับมาใหม่เหรอ
ใช่แล้วไปซื้อแล้วกลับมาใหม่ เดี๋ยวไหนๆจะไปแล้ว โรบิน ปุ๊บ นี่
โอ้โหโรบินเป็นลม
เดี๋ยวเบรกไปจัดการปลาหมึกสีทองก่อนนะ ดูดิแบบมีของมาวาร์ปใส่พวกเราด้วย
เขามีอุปกรณ์เสริมโอ้โห
นี่หลบ โอ้โหเขาแรงอ่ะ หยุดเดี๋ยวนี้เจ้าปลาหมึก นี่แน่โอ้โห
โอ้โห
แรงจัดเลย เดี๋ยวเบรกไปซื้อของก่อนพี่ฝน
เขามีบาเรียเนี่ยเมื่อกี้อ่ะ
อืม ของเขาแรงมากๆเลย อันนี้ แปดสิบ อันนี้จัมพรี ทำให้เรากระโดดได้สูงขึ้นพี่ฝน
ฮะซื้อหมอนมาแล้วเรากระโดดสูงขึ้นงั้นเหรอ
ใช่ เป็นหมอนกระโดดสูง เป็นรูปสปริงอ่ะ โอ้โห อันนี้ต้องซื้ออ่ะ อันนี้จะเป็น เขาเรียกว่าอะไรนะ อันนี้ไม่ซื้อ อันนี้ซื้อแบบเป็นการตี แต่ทางนู้นจะซื้อเป็น game pass พี่ฝน แล้วก็อันนี้อะไรก็ไม่รู้ว่ามาดูดิ
บั้งไฟพญานาค
อันนี้คืออะไรอ่ะ
ก็บอกข้าวหลาม
ขอดูก่อนนะ ราคา ห้าพัน เลยเหรอ
โอ้ราคาแรง
อ๋อ เราสามารถใช้ ถ้าเรามี ห้าพัน เรากดใช้ได้ครั้งหนึ่ง
ห้าพันการตีหมอนน่ะเหรอ
ใช่ โอ้โห แล้วเมื่อไหร่จะได้ ห้าพัน
มันมันเยอะเกินไป
นี่เพิ่งได้แค่ร้อยสองเองอะ อันนี้ก็จะเป็น เอ๊ะ อันนี้ อันนี้คืออะไรอะ
อันไหนเหรอ
ของพวกนี้ได้จากการทำแบนเดดคืออะไรก็ไม่รู้อะพี่ฝน
เราอาจจะต้องเก็บของหรือไม่ก็จะต้องสู้กับเพื่อนก่อนละมั้ง
น่าจะใช่ อาจจะต้องไปตามหาอะไรบางอย่าง อุ๊ย โอ้ หมอนคนรวย
ไหนอ่ะ
หมอน
โอ้โห โอ้โหออกมาเป็นเงินเลยอ่ะ
โอ้โห โอ้โห นี่ตีกันด้วยเงินเลยเหรอ เดี๋ยวก่อน
โอ้โอ้โห เจ็บปวดมาก
นี่ นี่ นี่
<laughs> เดี๋ยวจัดการ
นี่เขาตีเราด้วย โอ้โหแล้ว
โอ้โห
เงินไม่ใช่ธรรมดา ตีทีเดียวปลิวเกือบสุดเลย
โอ้โห พี่ฝนไปไกลเลยอ่ะ
เดี๋ยวก่อน นี่หมอนเงินเหรอ เอามาจากไหนเนี่ยหมอนเงิน
โอ้เขารุนแรงมากเลยนี่นี่นี่โอ้โห
โอ้โห
พี่ฝนปลิวไปไกลอีกแล้ว
อื้อหือ เกือบตก เกือบตก
เราจะต้องร่วมมือกันจัดการคนหมอนอันนี้
ใช่แล้ว นอกจากหมอนหมึกแล้วยังมีหมอนเงินอีก นี่ โห ดูดิพี่เอกตีเขาแบบเหมือนสะกิดแล้วก็ล้มไปนิดเดียวอะ
สปริงเราเด้งดึงได้น้อยไง
เราได้แค่กระโดดขึ้นหนีเขาอย่างเดียว แต่ว่าเวลาเขาโอ้โหดูดิ
นี่
เกือบสุดวงเลยเนี่ย
เป็นไง โอ้โห กระเด็น
หยุดก่อน หมอนเงินไปไหนแล้ว โอ้ สู้ไม่ไหว เฮ้ย หยุดเดี๋ยวนี้
โอ้โห กระเด็นไปไกล
หมอนเงินแรงเกินไปอ่ะพี่ฝน
ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราก็ไปอัปเดตใหม่นะ
เอ้า ทำไมพี่เอกตีคนไม่ไปแล้ววะ หรือว่าเกมค้างหรือเปล่าเนี่ย
<laughs> ก็เห็นตีปิวตีปิวอยู่นั่นน่ะ
เนี่ยปิวอยู่คนเดียวเลยอ่ะ
ปิวหล่นลงไปเองแล้ว
เฮ้ย ดีนะถึงร้อยห้าสิบแล้วอ่ะ มา เดี๋ยวพี่เอกจะเอาหมอนวิ่งเร็วไปโชว์ให้ดู
ได้อันใหม่มาแล้วเหรอ
ใช่แล้ว หมอนวิ่งเร็วปืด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 เป็นไง
โอ้ปึ๊ดปึ๊ดเลยเหรอ โอ้โห
นี่ นี่ โรบิน โรบิน เป็นไงนี่นี่
เออหือ
โอ้โห โอ้โห หมอนเงินไปไหน หมอนเงินไปไหน
เฮ้ย มีหมอนโบ้ด้วย
เออ จริงด้วย หมอนโบ้ นี่ หมอนโบ้ ล้มลงไป หมอนโบ้ อุ้ย อุ้ย โอ้ หมอนโบ้แรงใช่ย่อย
อ๋อหมอนโบ้แรงเหมือนกัน
โห ตีทีแบบตีลังกาเกลียวเลย <laughs> อยู่ไหนแล้วหมอนเงิน หมอนเงิน กลับมาเดี๋ยวนี้ ฉันจะจัดการนายเจ้าหมอนเงิน
อยู่ไหนอ่ะ อยู่ตรงนี้หรือเปล่า
อยู่ตรงนี้อะไร อยู่กันตรงกลางเนี่ย ตอนนี้ก็ตีกันมั่วๆอยู่อย่างเงี้ยนะทุกคนนะอืออือหมอนโบ้
อือหื อ
หมอนโบ
โอ้โห
้
พี่เอกเออเออโอ้โอ้เดี๋ยวมาใหม่นะ
อ้าว ไปแล้วเหรอ
<laughs>
เกือบไปแล้วอ่ะ โห เล่นค่อนข้างยากเลยนะ แต่ว่าก็ถือว่าสนุกดีเหมือนกันนะ เหมือนกับเกมอะไรนะ Slap Battle เลย แต่นี่คือ Pillow Battle นะ เอาล่ะทุกคน เกมนี้สนุกมากๆเลยนะ สำหรับใครที่ชื่นชอบคลิปนี้ของพี่เอก แล้วก็พี่ฝน แล้วก็
อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กดแชร์ กดกระดิ่งกรุ้งกริ้งกรุ้งกริ้งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดคลิปต่อไปด้วยนะจ๊ะ
วันนี้พวกเราสองคนจะต้องขอตัวลาไปก่อน
รักทุกคนนะจ๊ะ
บุยบุย
บุยบุย